อะไรนะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้งั้นหรอ ต้องขออภัยด้วย ตอนที่พวกเราทำการเปลี่ยนอาชีพ เราเคยใช้แค่หินเปลี่ยนแปลงเท่านั้น ส่วนคริสตัลเปลี่ยนแปลงที่คุณพูดถึง เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจริงๆ คริสตัลเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบชั้นสูงของหินเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีอยู่ที่โลกที่ข้าเคยอาศัยอยู่ แต่บนดาวสีน้ำเงินแห่งนี้ข้ายังไม่เคยเห็นเลย ใครจะไปรู้ล่ะว่าภารกิจรอบที่ 5 จะมีเงื่อนไขแบบนี้โผล่มา พลังที่ฉันสะสมไว้ถูกใช้ไปเยอะมากตอนซ่อมรอยแยกมิติเวลา ตอนนี้ไม่พอที่จะเปิดประตูไปต่างโลกแล้ว เทพเจ้าแห่งเวทมนต์ทั้งปวง ภารกิจรอบที่ 5 ภารกิจเบื้องต้น เงื่อนไข 1. เข้าไปในอาณาจักรลับหุบเหวหลอมละลาย แล้วได้รับไอเทมภารกิจตราสัญลักษณ์เหวลึก 2. รวบรวมคริสตัลเปลี่ยนแปลง 10 ก้อน 3. รวบรวมหินสีน้ำเงินเจิดจ้า 200 ก้อน 4. รวบรวมเปลวเพลิงนรก 200 ก้อน เวลาจำกัด 30 วัน ระดับความยาก 6 ดาว ระดับ S ยังเหลือเวลาอีก1 เดือน ถ้าไม่ work จริงๆ ก็คงต้องให้พวกออกทำโอทีแล้วละ อาณาจักรลับหุบเหวหลอมละลาย เงย เมื่อกี้ข้าเห็นแกเอ้อระเหยอยู่ แกขุดได้แค่นิดเดียวเอง ใครอนุญาตให้พวกแกพักกัน ท่านครับ ขอความเมตตาด้วยเถอะครับ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมางานเพิ่มขึ้นเยอะมาก ถ้าไม่ได้กินอิ่ม พวกเราก็ไม่มีแรงเหมือนกัน พวกขยะอย่างแก ถ้าไม่ใช่เพราะยังขุดเหมืองได้ป่านนี้คงตายไปนานแล้ว ยังกล้ามาต่อรองกับข้าอีกเหรอ พวกแกทั้งหมดวันนี้เพิ่มงานไป2 เท่าซะ ถ้าทำไม่เสร็จ ข้าจะฆ่าไอ้ตัวที่ทำงานช้าที่สุด แล้วแขวนไว้หน้าประตูเพื่อเป็นตัวอย่างซะ ผู้เฒ่า เพิ่มงานเป็น2 เท่าแบบนี้ ยังไงพวกเราก็ไม่มีทางทำทันแน่นอน นั่นก็แปลว่ายังไงก็ต้องมีเพื่อนร่วมเผ่าถูกฆ่าแน่ๆเลยใช่ไหม ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าพวกมันต้องการฆ่า ก็ให้พวกมันฆ่าฉันก็แล้วกัน เทียวหมิง เจ้าพูดอะไรออกมานะพวกเราจะไม่มีทางทิ้งเจ้าเด็ดขาด แต่ว่าไม่ว่ายังไง ก็ต้องมีคนเสียสละใช่ไหมล่ะ พวกเราน่ะอ่อนแอเกินไป แม้แต่แรงต่อต้านก็ยังไม่มีเลย นั่นสิ เทียวหมิง ข้าจะพาทุกคนไปทำงานก่อนนะ พอเจ้ารู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็รีบตามมา โอ้ ที่นี่มีซากศพของ monster ด้วยแฮะ หรือว่าจะยังมีนักผจญภัยคนอื่นอยู่ที่นี่อีก ลึกเข้าไปในอาณาจักรลับ ฮ่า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 แร่หินอยู่ไหนยังไม่ขนมาที่นี่อีกหรอ ต้องขออภัยด้วยข้าสั่งพวกมันไปทำงานแล้วอีกไม่นานคงจะขนมาเติมครับ ถ้าไม่ติดว่าพวกโง่นั่นยังพอมีประโยชน์ช่วยเพิ่มระดับคุณภาพแร่ได้ละก็ ข้าคงฆ่าพวกมันไปนานแล้ว ฮ่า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 ดูเหมือนว่าจะสำเร็จแล้วท่านจอมมารตอบรับพิธีกรรมของข้าแล้ว ท่านปุโรหิตจะให้เราขนแร่มาเพิ่มไหมครับ เงียบ อย่ามารบกวนข้ากำลังรับฟังบัญชาแห่งเทพอยู่ เลือดและเนื้อเครื่องบูชา รีบไปหาเครื่องบูชาถวายแด่ท่านจอมมารปีศาจเร็วเข้า แต่มันกระทันหันเกินไปครับ งั้นก็ไปจับไอ้พวกโง่ที่ขุดแร่นั่นมาให้หมดพิธีอัญเชิญเทพสำเร็จแล้วพวกมันไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไป การได้กลายเป็นเครื่องบูชาของท่านจอมปีศาจถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมันแล้ว